สวัสดีค่ะ เจนนี่อัปเดตภาพล่าสุดลิลลี่ เรียกได้ว่าเธอคนนี้เป็นสาวสวยมากความสามารถ และมีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงมากๆ สำหรับลิลลี่ นารีนาถ เชื้อแหลม น้องสาวของเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ เจ้าของค่ายเพลงชื่อดัง ได้หมดถ้าสดชื่น และด้วยความที่ลิลลี่เป็นสาวน้อยซื่อๆอารมณ์ดี และมักที่จะสร้างรอยยิ้ม รวมไปถึงเสียงหัวเราะให้กับผู้ติดตามอยู่เสมอ จึงไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนจะตกหลุมรักกับความน่ารักและสดใสของเธอคนนี้ ซึ่งปัจจุบันลิลลี่อายุ 17 ปีแล้ว และกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเจนนี่ได้แต่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว มาให้ลิลลี่ได้เป็นผู้ขับร้อง คู่กันกับเก้า เกริกพล นักร้องหนุ่มใต้จากค่ายเดียวกัน จากนั้นก็ปล่อยให้คนได้รับชมผ่านทาง YouTube ด้วยเนื้อหาเพลงที่ตรงไปตรงมาและภาพใน MV ก็น่ารักแบบซื่อๆ เลยทำให้มียอดคนดูกว่า 20 ล้านครั้ง ภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์ แค่เพลงนี้เพลงเดียวก็ทำให้น้องลิลลี่โด่งดังเป็นพลุแตกแบบฉุดไม่อยู่ ล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพน้องสาวลิลลี่ที่คล้ายเธอจนคนแปลกใจ โดยเจนนี่ได้ลงภาพที่ลิลลี่นั่งอยู่ในสตูดิโอในลุคชุดสีดำ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เหมือนขึ้นทุกวันการแต่งตัวเอย ทรงผมเอย งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมลิลลี่กันอย่างไม่ขาดปากเลยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ